โอเค เพื่อน
ฮะ
นายโดนแบนเนาะ ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาฝึก perfect block กัน
ได้
อะ ก็เตะ มา ทายเรานะ เอา เอานายนายตีสินายต้องแบบให้ นาย นายต้องแบบเนี้ย
เออเปิดกดแบ๊เลย
นะ อ่า ให้มันเร็วๆหน่อย มันจะได้แบ็คแฟตเฮ้ยโทษทีโทษที นายต้องเร็วๆหน่อย
มาก็เร็ว
ตาเราบ้าง ตาเราบ้าง
ๆไม่ดีฉันยังไม่ได้เลย
อ่าสงสัยต้องเร็วกว่านี้อีกอะ เฮ้ย ผิดผิดกดผิด
วัด
มาเอาใหม่ นายต้องแบบกดบล็อกตอนที่เราตีไปแบบไม่ได้กดบล็อกค้างอะ มาสามสองหนึ่ง เออ สอง
อะไร
สามสองหนึ่ง เออมันจะแรงขึ้นสามสองหนึ่ง
อะไร
สามสองหนึ่งไง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เอา สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
อะไรอ่ะมันลบบล็อกแล้ว
สามสองหนึ่ง ได้กดค้างนิดหน่อยก็ได้นิดเดียว มา สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง อ่ะสามสองหนึ่ง อ่ะสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สาม สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสอง นั่นไม่กดค้าง สามสองหนึ่ง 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 เออสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง อ้าว ครั้งนี้แบ็คแปดแล้ว จ้ะ สามสองหนึ่ง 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 สามสอง
แต่มันเสียเวลา
หนึ่ง สามสองหนึ่ง
มันเสียเวลา
อ้าว
มันเสียเวลามาก
ใช่ เล่นค่าเวลา ซ้อมคอมโบก็ได้ หิวแป๊บ
แม่เสียงกับพี่ไม่ได้
เออเพื่อน ฉันมี ฉันมีเทคอะไรจะมาบอกเพื่อน เทคนี้ใช้มีประโยชน์มาก ในต้องฟัง นี่ไหน อยู่ไหนนี่ นี่ไง อ๋อ นี่เพื่อน นายต้องกด เดี๋ยวเราปิด auto activate ก่อน อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว นาย นายต้องเปิด auto activate นะ นายกดโชบอะ โชบแล้วก็โชบแล้วก็หนึ่ง สอง สาม โชบต่อยทันที โชบแล้วต่อยทันที เห็นไหม มันจะเป็นแบบเนี้ย นายใช้กับ dummy ไม่ได้ นายต้องหนึ่ง นายต้องต่อยหนึ่งสองสามก่อน นายต้องต่อยหนึ่งสองสามก่อน เออ มันใช้ง่าย นี่ combo เริ่มต้น สำหรับเทค
มันหนีได้ไงมันวิ่ง
เออ จริง เออเพื่อน ฉัน ฉันมีอะไรอีก ฉัน มันเป็นแบบ แบบโชป uppercut อะ เคยเห็นปะ เนี่ย เมื่อกี้เราจาก uppercut ไหน อ้าว
วัด
ฮิวแป๊บ นั่นมันกลายเป็น combo เดิมนี่ที่นายเคยสอน แล้วมี เดี๋ยวนายอย่าเพิ่งต่อยเรานะ เราจะปิด damage เป็นศูนย์ โอเค แล้วก็ฮิว เออเพื่อนฉันมีอะไรจะมาบอกด้วย นะ What
ฮะ
อะไรนะ
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะทำไมมันไม่เป็นเหมือนเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
วราที่เกียร์อะไรนะ
เออเดี๋ยว นายใช้ตัวอะไรเป็นหลักเดี๋ยวเราสอนเทคให้ เราเป็น God เทค
หนู
นายใช้ตัวอะไรเป็นหลัก
ฉันจะ เนี่ย
กาโร่ปะหรือว่าทาซึมากิ หรือว่าอะไร หรือว่าไซตามะ เออเพื่อนฉันสอนวอลฉันสอนเพื่อนไอไปเป็นซอกให้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำอะไรแป๊บหนึ่งนะ นายอย่าเพิ่งนายอย่าเพิ่ง move dummy นะนายอย่าเพิ่ง
ใช่ต่อยมันไปแล้วบอก
move dummy แป๊บหนึ่ง เอ่อนายถอยไปหน่อย What? เออเพื่อน เสร็จแล้ว เอ่อ เสร็จแล้วนายต้องนายต้องดูอันนี้ อันนี้เทคนิคใช้ได้ นี่เพื่อนนายดูนี่ ทำไม เดี๋ยวเราต้องไปทางมันไปนี้ ไปตรงนั้นเข้าให้มันเข้าซอกอ่ะ
ฮะ โดน
โดนเฉย ฮัชชิว ฮะ
และ
อะไรอีกอ่ะ
เข้าไปไม่เป็น
เออโอเค เป็นไง
มันกระเด็นไปข้างหลัง
นั่นแหละ มันเป็นเทคนิค ได้ไปตรง เอ้ย
ไม่ได้ใช้กันเลย
ไอ้นี่ ไอ้จำไม่ได้น่าจะอยู่โรงเรียนเราแหละ คนไทยด้วย ไง บ้าง ไงบ้าง อะ
เราเดินเคาน์เตอร์เพื่อนมัน นะเชื่อใจ
ไม่อ่ะ ฉันมีความสัมพันธ์กับเขา อ๋อ สงสัยมันไม่ใช่เพลงนิ่งอาร์ตแล้วนี่ fighting art เปลี่ยนเป็นกาโลแบด
ทำไมทำไมไม่กดแบงค์ฮะทำไมไม่กดแบงค์ไม่ได้
ได้แล้ว ขอ ขอคลิก ขอคลิกได้ไหม ขอแค่ทิก ขอแค่คลิก
คลิกก็คลิก แต่ถ้าเขาจอยมาอีกก็ไม่ได้
โทษโทษ โทษนะ ถ้าดู ถ้าดูอยู่ขอโทษ นี่เดี๋ยวเราทำเกียวโตคอมโบให้ดู อ้าว